คนอยู่แน่นอนไม่ต่ำกว่าหนึ่งเอ้ยมันโดดลงมาไหม เฮ้ยเปิดหัวมันไม่โดน เฮ้ยมันมันปะทะกันว่ะ มึงโดนกูแน่ เรียบร้อยดาวหนึ่ง อ๋อมึงวิ่งมาไหมนี่เพื่อน หัวแตกหัวแตก เออยิงยิงยิงเออ สวยเพื่อน โอ้โหเออเฮ้ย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 มึงใจเย็น เดี๋ยวกูดูของไม่นึง เครื่องดูดระดับประเทศไทยมามึงโดนกูแน่มึงตุ๋ยกูมึงอะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเรียบร้อยดาวเฮ้ยแล้วฝั่งซ้ายเรามีอีกว่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนวะ หลังจากที่ผมได้ไปฝึกวิชามานะครับก็เป็นระยะเวลานานเลยนะครับ เนื่องจาก ผมได้ไปฝึกที่ประเทศ ของอาดูอินนะครับ <laughs> แล้วก็ของมาลาโอนะครับประเทศนี้เลยแบบ เป็นประเทศที่ฝึกวิชามาแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เออไม่อยากโม้เยอะไง โม้เยอะเดี๋ยวคนดูก็ไม่เชื่อกูอีกเออ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมาลงที่หอนาฬิกาแล้วกันนะครับ โอ้โหสัตว์เยอะชิบหาย เฮ้ยมึงใจเย็นเพื่อน อ้าวมึงลงแซงหน้ามึงแซงหน้ากูได้ไงวะไอ้หลามน้อย เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไม่หรอกมึงไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ยกูขึ้นไปอ่ะมึงกูว่าตายดิ อ๋อมึงกูนึกว่ามึงขึ้นไปบนนี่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 เลย เฮ้ยหน่อยนะอยู่ไหนเอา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 ออกดิเอาออกไหนวะเอา มามา มึงโผล่มานี่อ๋อ อะไรของกูเนี่ย อ๋อฮันนี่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 เลย คาขวบมึงเอ้ยอ๋อเอ้ยทำไมไอ้หลามมีสองตัวกูจับไปย่างกินแม่งเลย ฮะ อะไรวะ โอ้โหดูเลือดมัน โอ้จบแล้ว กะจะมาแบกเพื่อน แต่กูตายก่อนเพื่อนเออ พาโดดไม่พอตายคนแรกอีกสู้ๆเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละอืมนั่นแหละสวย เพื่อนเราก็แอบตึงเหมือนกันนะครับดูดิแต่ละคนโอ้โห อ๋อ งงอะดิ ผมอ่านชื่อเพื่อนนะเบอร์สามนะงงอะดิเนี่ย <laughs> อย่างนั้นแหละเพื่อนเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ซึ่ง เจ้าทำได้ดีมาก นะเบอร์สาม เดี๋ยวข้าจะตอบแทนบุญคุณเจ้า <laughs> ไอ้สัสอะไรของกูเนี่ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่มีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ย อ๋อมึงยังยิงอยู่เหรอน้องเดี๋ยวมึงโดนกูแน่มาดิโอ้กูขำต้นไม้ โอเคดีตกมาไม่เป็นไรมึงเห็นกู โอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนไปนึงไปนึงไปนึง โอ้โหหมักสองปังปังนี่ไงมาโผล่มา อืม นี่โอเคสวยเพื่อน ที่จริงเพื่อนไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะเนี่ย แต่มาช่วยดีกว่าเออนั่นแหละ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็คิวไปแล้วทั้งหมดศูนย์คิวนะครับแล้วคนก็เหลืออีกสามสิบคน อืมแล้วกูจะพูดเพื่ออะไรวะคิวศูนย์คิวเนี่ย ที่จริงไม่พูดก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปหาดาบราชันเปิดเอาดีกว่า กระสุนซองผมก็ไม่มีตอนเนี้ย เดี๋ยวขอไล่หาก่อน โอ้ยจบแล้ว ไม่เป็นไรครับลูกซองไม่มีไม่เป็นไรแต่เราขอให้ได้ดาบราชันก็พอโอเคสวย แบบนี้เลยเออ เหมือนว่าเมืองนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อที่เมืองถัดไปเลยนะครับ ไป โอ้โหลานงงก็ไม่มีคนไม่อยู่ไหนกันหมดวะเออ แต่ว่าข้างหน้านี่ ฮักจากฮักที่ผมนี้ น่าจะมีอยู่นะครับประมาณนั่นไงกูว่าละวิ่งวิ่งมาละ มันน่าจะวิ่งมาฝั่งโรงเรียนนะ เฮ้ยมีร่องรอยการปะทะแสดงว่าต้องมีคนอยู่แน่นอนไม่ต่ำกว่าหนึ่งเอ้ยมันโดดลงมาไหม เฮ้ยเปิดหัวมันไม่โดน เฮ้ยมันมันปะทะกันว่ะ มึงโดนกูแน่ เรียบร้อยดาวหนึ่ง อ๋อมึงวิ่งมาไหมนี่เพื่อน หัวแตกหัวแตก เออยิงยิงยิงเออ สวยเพื่อน โอ้โหเฮ้ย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 มึงใจเย็น เดี๋ยวกูดูดของไหมนึง เครื่องดูดระดับประเทศไทยมามึงโดนกูแน่มึงตุ๋ยกูอ่ะมึงอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยดาวเฮ้ยแล้วฝั่งซ้ายเรามีกว่า เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนวะ ด้านบนหรือเปล่า เอาไม่เห็นว่ะเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปสูงกว่านี้วะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ เฮ้ย ไม่อยู่ โอเคเพื่อนเรายิงไป เรียบร้อยแล้ว นะ หมดเลยนะครับโอ้ย เอ้ยฝั่งนู้นมีคนชุบอ่ะ แต่ว่าตอนนี้กูก็ต้องไปชุบเพื่อนเหมือนกันนะ รอไปหนึ่งนะเพื่อนใจเย็นๆไว้ ยังไงตัวนั้นมันก็น่าชุบเสร็จแล้วนะครับเราก็เลยปล่อยไปก่อน เออ นั่นแหละ เฮ้ยมันแจ้งเตือนอะไรตอนนี้เนี่ยโอเคนั่นไงมันชุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ข้างหน้าผมจะมีกี่คนนะครับเฮ้ย อันนี้มันตีใหม่หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตรงบ้านเอลเนี่ย มามึงโผล่มามึงหัวแตกแค่นั้นแหละ หัว เฮ้ยตะกี้เราพลาดเล็กน้อยนะเราวางเป้าพลาดนะเฮ้ยรถเดี๋ยวมึงมามานี่ไง มาคราวนี้แหละหัวแตกแน่นอน เฮ้ย คราวนี้แหละกูของจริงมาเลย มาเลยนี่ นี่อ้วเออ ใจเย็นเพื่อนโอเค โหเชี่ยรถมาเยอะเกิน เฮ้ยตัวนี้มันวิ่งมานะ มันใช้แม็กเจ็ด ติ้ว นั่นไง ฮักขี้แรงเหลือเกินโอเคสวยเพื่อน เยี่ยมเลย เฮ้ยเพื่อนเราอย่างตึงอ่ะมาซ้อนโคตรเร็วนะครับ อืม โอ้โหรถมาอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดคลังแสงกันดีกว่านะครับ จะไปเอาของ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว นี่เป็นไง เหมือนทุกคลิปบอกไว้ก่อน เราเปิดไอไฮโดรเจนหาก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิเปิด Google หานะครับ นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่า ยาสามัญประจำบ้าน ไอ้ประจำแมปดิเออ <laughs> เมืองนี้ก็ น่าจะมีอยู่นะครับ มีแร่เหรอมีรถเนี่ยแหละกูจะขับรถไปลากคนต่อไป สวัสดีครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมโอเคมีมีคนอยู่นะครับ เขากำลังเก็บเอ airdrop เอ่อเดี๋ยวเรียกว่าสัมภาระแล้วกันเขากำลังเก็บสัมภาระอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย หมูโดนกูแน่ เฮ้ยมึงเก็บจะเสร็จแล้วเหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็นเพื่อน เอายืนนิ่งนี่ หัวแตกมึงจะเอาที่ไหนไปรอด
และทำลายเลย
นี่ ดูบนหัวกูได้คืออะไร ราชา นี่ ผมบอกเลยนะครับแบบนี้ไม่มีใครเอาผมลงแน่นอน โอเคแต่เพื่อนกูมีคนเอาลงอะ ใจเย็นเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราโคตรโหด ใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปชุบ เปิด Google Map หาก่อน เฮ้ยมีตัวนึง อยู่ในไอ้นี่เขาน่าจะมาชุบเพื่อนนะครับ มึงโดนกูแน่มึงอะจ้าเอสวัสดีครับปัง เอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง เรียบร้อยดาว ขอบคุณสำหรับไลค์ครับเพื่อน
และทำลายเลย
แต่ทีหลังก็กดต่อนะครับ กดเยอะๆยิ่งดีตะกี้ผมเห็นมีคนอยู่ฝั่งนี้นะ เสียงเท้าอ่ะ มันไปอยู่ฝั่งนู้นตอนไหนวะ โอ้เอาเอาเอามึงยืนเด๋อทำไม เอาแล้วข้างหน้าของเรามีอีกตัวนึงเอามึงวิ่งไปไหนเพื่อนมึงรอก่อนมึงจะเอ้ยเอ้ยวิ่งไปไหน กูตามล่ามึงสุดขอบโลกแน่ตัวเนี้ย มึงโอ้โห เครื่องมันเร็วเกินนะครับตอนนี้เริ่มหาเป้าไม่ค่อยเจอ เอามึงยิงรถกู มึงยิงรถกูเหรอนี่แน่ นี่แน่โอ้โหมันปีวไปโคตรไกลอ่ะ ถ้ามันแบบมันปิวใกล้ๆนี่มึงโดนกูแน่นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยดาว เฮ้ยแต่รถมันเอ๋รถบิ๊กฟุตนี่มันแรงนะครับก็แบบชนทีนี่แบบปิวไปดาวอังคารอ่ะตะกี้ โอเคตอนนี้เพื่อนเราในทีมยังอยู่กันครบนะไม่มีใครหายไปไหนนะ แล้วฝั่งซ้ายของเรามีคนครับจังหวะนี้ ตรงนี้ก็เหมือนมันมีคนนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน สวัสดีครับ เฮ้ยฝั่งซ้าย มาดิ โอเคเข้ามาฝั่งนี้แล้วมาคนเร็วอ่ะโอ้โห เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ถ้ามึงยืนดืบแม้แต่วินาทีเดียวนั่นไงมึง เอ้ย เฮ้ยน่าเสียดายนะครับตะกี้กูยิงหัวไม่โดนมึงโดนเขาเนี่ยเขานี่แหละนี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ละอ๋อสวยเพื่อน ตะกี้มีการหมุนเวียนของเลือดโลหิตผิดปกตินะครับวัน รถมาอีกแล้ว เราข้างล่างของเรานี่ก็มีเยอะอยู่นะ มันกำลังตุ้มตุ้มตามตามปะทะกันอย่างดูเดือดแล้วยังไงผมก็วิ่งเข้าไป ไม่วิ่งหรอกกูมาดูเชิง มา นี่ไงยิงดักไว้ได้ ถ้ามันโผล่มาตะกี้มันหัวแตกนะครับอ๋อแล้วมึงมาทำไมมึงมาทำไมมึงมาทำไม มึงมาผิดที่นะน้องนี่แน่โอ้ยตัวแตก อ๋อ โอเค ตะกี้มันยังไม่ทันโดดเข้าเลยแล้วฝั่งขวาเรามีมันขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ยังไงเอาอยู่ด้านบนเอาเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อโอ้ เกือบโดนระเบิดคาตายนะตะกี้ แต่โชคดีนะ ก็คือมันมันเป็นวิชาที่ผมไปฝึกมานั่นแหละเฮ้ยมันเปิด Google Map อีกแล้วว่ะ ระเบิดเพื่อนก็นึกว่าระเบิดตัวเอง เอามาอยู่ด้านบนอย่างนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปชาร์จเลย ดูเชิงก่อนโอเคไม่มี
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวยเลยเอามึงยืนทำไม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 โอ้โหชิมันโคตรถึก อ๋อมึงวิ่งไปไหนนี่ไหนโอ้ยกับดักระเบิด กูตายเนี่ยโอ้โห อยู่ไหนวะ มันมันขังไอ้บอยไว้ใน
ชะตานำพาพวกเราให้มาเจอกันอีกครั้ง
ตัวเองนะครับเอ้ยอีกนี่อีกตัวนึง นี่ไงอยู่ไหนวะ เอ้านี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคเรียบร้อยโดนกับดักระเบิดเพื่อนเราแตก <laughs> เฮ้ยแล้วข้างหน้ามีคนดีกว่า มันกำลังชุบเพื่อนเพื่อนมานะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ที่บ้านไม้แล้วฝั่งขวาผมมันเห็นเออเออเออเป็นยังไงนึง เหมือนฝั่งขวาผมจะเห็นคนนะ มีคนชักปืนอะฝั่งขวา แต่ไม่แน่ใจมันทำทำไมมันไม่ขึ้นรูปเท้าที่เพื่อนนะ หมามันโคมอะ โอ้ย เปิดหัวมันไม่โดนอะ เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนดีวะ ตัวนั้นมันก็วิ่งไปนะผมเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนดีกว่าโอเคนั่นแหละ แต่ตะกี้มันไม่ขึ้นรูปเอ๋นั่นนะมึงนั่งทำไมนั่งยืนเหรอเฮ้ยแม่สาวน้อย นี่ไง ถึงแม้จะเป็นผู้สาวเราก็ไม่เว้นนะครับเพราะนี่มันคือสมรภูมิเฮ้อนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้ายังไง มึงมาทำไม วิ่งมาหา ที่ตายนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า หนีเสือปะ จระเข้ แต่ถ้ามี บักเข้เฮ้ยไปหนึ่งมีคน มึงยืนยิงสักนิ่งเลยนะมึงเนี่ยหัวแตกหัวแตก นี่เนี่ย เอ้ยเออ วิ่งไปไหน มึงโผล่มามึงหัวแตกแค่นั้นแหละนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยมึงเป็นไงไม่ทันยิงกลัวดิงงอะดิเฮ้ยทำไมมันพิ้วอย่างว่าตัวนี้นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โหมันถึกเหลือเกินตัวนี้มึงไปทำอะไรมาวะ มึงไปกินอะไรมา เฮ้ยตอนนั้นมีมีมีศพเดี๋ยวเราล้าเลยโอเค แล้วเพื่อนจะไปยิงทำไม เฮ้ยเพื่อนกูจะแตกใจเย็นเพื่อน อีกนิดเดียวโอเค
ชุบได้ครับ
กูมาชุบแล้วเพื่อน
ขอบคุณนะ
สีชุบได้ชุบได้ก็บ้าแล้วเนี่ยวงไปอยู่ไอ้ตู้มันอยู่นอกวงหมดแล้วนะ ตัวสุดท้ายนี่น่าจะอยู่บน เสาไฟนี่นะ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บนนี่ด้านด้านล่างนี่หลังเสาไฟอ่ะ มาอยู่ตรงนั้นแหละ ไปชาร์จมันเพื่อนเดี๋ยวเราให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ นานไงเพื่อนกูแตก เอออันนี้อันนี้อันนี้ตัวสุดท้ายอย่างนี้ความมันจึงบังเกิดกระทะโคเรคิงปังปัง อ๋อมันวิ่งไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเราตีให้เขาใกล้ๆตายก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอากระทะโคเรคิงฟาดหัวเขา นี่เนี่ย อันนี้อันนี้ติ้วติ้วเออ ถ้ากูโดนมันฆ่าตายนี่กูหาเลยนะ เออพันยาอยู่ตรงนี้อ๋อมึงยืนยืนเด้อนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ย อ๋อยังนั่งพันยาอีกเอานี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ ครับเดี๋ยวเราค่อยเอากระทะโคเรคิกฟาดหัวเขา นี่เนี่ย อันนี้อันนี้ติ้วติ้วเออ ถ้ากูโดนมันฆ่าตายนี่กูหาเลยนะ เออพันยาอยู่ตรงนี้อ๋อมึงยืนยืนเด้อนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ย อ๋อยังนั่งพันยาอีกเอานี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ ที่หนึ่ง อยู่แหวว เออ โดนกระทะฟาดหัวตาย น่าสมเพช อันนี้ หยอกครับหยอก นี่นะครับไม่ใช่บอทนะครับเออไอเชแบตกูจะหมดพอดีโอเค แรงแดงสามดาว ตานี้ก็เป็นตาสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าแบตเราหมด <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่ากดทุกอย่างเลยก็ดี หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
เออเดี๋ยวเราบอกลาเพื่อนก่อนนะครับ
Everybody knows my heart's vacant now.
เราอุตส่าห์สุ่มมา
Yeah, she hates me now. I made mistakes.